ไก่ทอดร้อนร้อน เชิญหยิบได้เลย
น้องของน้องนี่เอาทานพรุ่งนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ได้นะคะใช่
จะเอาไปทานตอนเช้า
ปกติหนูทานได้นะ
ไม่เป็นไรอะ เอาไว้ทานตอนเช้า เอาเอาเอากระดาษละอัน แต่ว่าใส่ถุงเดียวกันนะคะ หมายถึงห่อกระดาษห่อละอันอัน
อ๋อ ได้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 
หนึ่งสอง สาม ฟองฟองคนเร็วเลย สี่อ่ะเอาสี่อันลูก
ประเด็นคือติดกันนี่คือต้องเอาคู่ใช่ไหมคอมโบใช่ไหม
น่าจะ
มันเป็นได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแกะให้
อันนี้ของเธอใช่ไหม
ของพี่
ของของของน้องเขา
ได้กี่อันรับคนสวยสามอ่ะอีกอันหนึ่งลูก
สามค่ะ
ของพี่สี่นะ
เมื่อกี้มันดังมันไหม้ก็เลยลองกระทะใหม่ค่ะ
เออ อันนี้ไม่ดำเนี่ยอันนี้ไม่ดำ
ใช่ ดำไหม
ไม่ดำ
เออหนูจะไม่เอาเออนี่
โอ้ยอันนี้ไม่เอาดีกว่าดำ
ใช่
บุกเก๋อ่ะ Pakai letak rumah
ดำแล้วมันจะ
นะ
duduk baju.
ไม่ดีกับสุขภาพนี่กินของทอดก็ไม่ค่อยดีเลยนะ
Be.
ใช่
ดำอีกนี่ก็ไม่ไหวนะ
ก็เลย
อันนี้ดีกว่า
สี่อันหนึ่งร้อย
จ้า
อ่า
รับน้ำจิ้มได้ไหมคะ
น้ำน้ำจิ้ม ไม่เอา
อันนี้ของพี่ลูก
จ้าสี่นะคะ
โอ้ยไม่เอาดำดีกว่าสี่สี่
พี่
สี่แล้วก็ข้าวเหนียวสองนะลูก
รับน้ำจิ้มไหมคะ
กลับมาแล้ว กินอะไร
ข้าวเหนียวพรุ่งนี้มันนิ่มอยู่ไหม
เอาเอา
ครับ
ข้าวเหนียวพรุ่งนี้มันนิ่มอยู่ใช่เปล่าลูก
อ่า เดี๋ยวนะอ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ ข้าวเหนียวเครื่องงูก็จะนิ่มนะคะ
ได้อยู่นะเอาไปเวฟเอาไปเวฟใส่
ใช่
เพราะตอนตื่นขึ้นมาหนูไม่เวฟแล้วพรุ่งนี้เพราะว่า
สวัสดีครับ
อย่าอย่าใส่ในตู้เย็นถ้าใส่ในตู้เย็นแข็งนะ
เอาเอาเอาไปห่อก่อนก็แล้วกันเอา
อ่ะ
สองชิ้นนะพี่
ลองก่อนลองก่อนถ้าไม่ work ก็ อ่ะหนูก็ไม่เคยไง
ขอขอถุงอย่างนี้กี่ถุงได้ไหม
ข้าวเหนียวไหม
ได้จ้ะ อันนี้
ติดไปเลย
ได้
สี่อันก็สอง
ครับ ได้
เอาข้าวเหนียวสอง
รับรับน้ำจิ้มได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
น้อย